สวัสดีค่ะเอาเนี้ยแหม่มแวะมาตลาดแม่กลองแหม่มกะว่าจะซื้อผักสลัดกับมะเขือเทศสักลูกนึงตอนนี้รถไฟกำลังจะมาแล้วเขาประกาศเมื่อกี้นี้มาดูรถไฟกันเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยนะผู้หญิงคนนั้นนะเขามาจากฝรั่งเศสไม่ต้องพูดเบาๆไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวหัวหินต่อ
แน่นอนและแกไปถามเขามาแล้วสิอยากรู้อยากเห็นจริงๆ
รถไฟกำลังมาช้าๆนะ
ตอนนี้คนก็ยังเดินได้อยู่
นักท่องเที่ยวก็ถือกล้องถ่ายรูป ถือกล้องถ่ายรูป
ตรงที่แหม่มยืนเนี่ยเป็นร้านของคุณลุงเสื้อแดงกางเกงช้างนั่นแหละข้างหลังแหม่มมากางเกงแขวนอยู่เต็มเลย
ถ้ายืนแนวนี้ได้เนี่ยรถไฟตรงนี้
รถไฟแล่นมาช้าๆเพราะมีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างๆคุณลุงรีบหลบเข้าไปในร้านเลยอะ
ใกล้มาก
ตรงที่แหม่มยืนเนี่ยใกล้รถไฟมากเลยแหม่มไม่รู้
คุณยืนใกล้มาก Be careful.
ลุงเห็นรถไฟไปช้าก็เลยช่วยผลัก ของที่วางข้างล่างไม่เป็นไรนะ
ตอนนี้เรายืนใกล้มากเลยอ่ะ คุณลุงไม่ต้องพัก ทำไมยิ่งอยู่มันยิ่งใกล้วะ
ไฟแล่นก็ช้าแล้วแหม่มรู้สึกว่าตัวแหม่มมันอยู่ใกล้รถไฟมาก
C'est marrant, ouais, ils voient pas sur le truc.
เนี่ยชิดขนาดนี้เลยนะ
You look after this. The market will come.
Yeah. Yes.
บอกนักท่องเที่ยวว่าให้ดูนะเดี๋ยวตลาดมาแล้ว
ถ้าคุณลุงไม่ช่วยผลักรถไฟไปไม่ได้เลยนะเนี่ย ไปร้านเต่าดีกว่า โอ้ย
Venez, venez, venez.